สวัสดีค่ะ หลังจากที่ดื่มด่ำกับธรรมชาติ นอนฟังเสียงน้ำตกที่หมู่บ้านสปันกันเต็มที่แล้ว วันนี้เราก็ได้เดินทางไปที่ดอยสกาดค่ะ และคืนนี้พวกเราจะนอนค้างกันที่บนดอยสกาดนะคะ มาถึงแล้ว อึ่งอบโอ่งโฮมสเตย์ค่ะ ที่พวกเราได้ทำการจองไว้ สวยงาม น่าทึ่งจริงๆค่ะ หลังจากที่ลากกระเป๋าลงจากรถแล้ว ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศกับวิวสวยๆหน่อยค่ะ ที่นี่เขามีระเบียงให้มองเห็นวิวภูเขา สีเขียวขจี มองไปทางไหนก็สดชื่นไปหมดเลยค่ะ หลังจากที่ชมวิวตรงระเบียงห้องพักกันเต็มอิ่มแล้ว พี่เจ้าของโฮมสเตย์ก็แนะนำให้เราเดินออกมาสำรวจพื้นที่ข้างนอกได้ค่ะ และในหมู่บ้านนั้นก็ให้เราเข้าไปเดินเที่ยว พูดคุยกับชาวบ้านแถวๆนั้นได้ค่ะ มุมนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนที่ขึ้นมาบนดอยสกาดแล้วจะพลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องมาถ่ายรูปที่นี่ เพราะว่าตรงนี้จะเห็นวิวได้กว้างมากเลยค่ะ มองไปทางไหนก็จะเห็นเป็นวิวภูเขา สวยงาม เด่นสง่าเลยค่ะ ที่นี่เขาก็มีร้านกาแฟนะคะ เป็นสกาดคอฟฟี่ โซนข้างบนเขาจะเป็นร้านกาแฟค่ะ ส่วนโซนข้างล่างก็จะเป็นห้องพักโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักเพื่อชมวิวกันค่ะ ดอยสกาด หมู่บ้านเล็ก บนดอยสูงในอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ เป็นถิ่นชาอัสสัมและใบเมี่ยง รวมถึงยังเป็นถิ่นมะแขว่น ผักท้องถิ่นขึ้นชื่อของเมืองน่าน เครื่องปรุงรสชั้นดีค่ะ มีวิวทิวทัศน์สวยงาม อากาศบริสุทธิ์ เหมาะสำหรับหลบหนีจากความวุ่นวาย มาพักผ่อน นั่งชมวิว จิบชา ดื่มด่ำรสชาติกาแฟ ที่สำคัญ ดอยสกาดยังมีโฮมสเตย์วิวสวย มองเห็นสายหมอก พร้อมการต้อนรับอย่างอบอุ่นของพี่เจ้าของโฮมสเตย์ ใครที่หลงเข้ามา ณ ที่แห่งนี้ เป็นต้องหลงใหลกันทุกคนค่ะ
เมื่อแกะรอยความคิดถึงตามมา ก็ได้รู้ว่าคนนั้นคือเธอ คนที่หัวใจ ยังคอยอยู่เสมอ คนที่อยากเจอแทบทุกเวลา เมื่อปีกแสงจันทร์โอบถึงหัวใจ ก็อยากอยู่ใกล้ คนเคยสบตา จึงฝากถ้อยคำข้ามขอบเมฆไปหา ด้วยอยากรู้ว่าเธอเป็นสุขไหม ผมความรักด้วยแสงจันทร์ ผมความฝันด้วยแสงดาว ในยามที่หัวใจเรา แยกทางเพราะต่างจุดหมาย เมื่อฉันไม่มีเธอ ฉันก็ ไม่เคยมีใคร
ชาวบ้านที่นี่ มีความเป็นกันเองมากค่ะ
ยังเก็บ
อัธยาศัยดี
ความรักเอาไว้
กับนักท่องเที่ยวทุกๆคน ให้คำแนะนำ
เพื่อคอยเธอ
พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้พวกเราได้รู้กัน
ที่ปลายรุ้งนั่น
เป็นความรู้ใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการอยู่อาศัยของคนที่นี่
ดังทานตะวันศรัทธาตะวันฉัน
เด็กๆได้วิ่งเล่น
ใด
ได้อยู่กับบรรยากาศที่สดชื่น
ความฝันในใจ
เท่านี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
ของเราก็ไม่ต่างกัน จากในความจริงเพื่อสิงสู่ในความฝัน ที่เรามีกัน และกันเป็นกำลังใจ
วันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีของเราอีกวันหนึ่งค่ะ
ด้วยแสงจันทร์
บนดอยฝนตกแรงมาก
ความฝันด้วยแสงดา
เลยทำให้ไฟดับ ต้นไม้ล้ม
ว
จึงทำให้ต้องจุดเทียน
ในยามที่หัวใจเรา
ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ อาหารของที่นี่
แยกทางเพราะต่างจุดหมา
โอ้โห อลังการมากค่ะ มีทั้งขันโตก
ย
และก็หมูกระทะ
ฉันไม่มี
พี่เขาทำกับข้าว
เธอ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ฉันก็ ไม่เคยมีใคร
ส่วนราคาห้องพักนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
ยังเก็บ
แค่ดูกับข้าว
ความรักเอาไว้
ที่พี่เขาจัดมาให้แล้ว ก็คุ้มเกินราคาห้องพักแล้วค่ะ
เพื่อคอยเธอ ที่ปลายรุ้งนั่น ยังเก็บความรักเอาไว้ เพื่อคอยเธอที่ปลายรุ้งนั้น เมื่อแกะรอยความคิดถึงตามมา ก็ได้รู้ว่าคนนั้นคือเธอ คนที่หัวใจยังคอยอยู่เสมอ คนที่อยากเจอแทบทุกเวลา เมื่อปีกแสงจันทร์โอบถึงหัวใจ ก็อยากอยู่ใกล้คนเคยสบตา จึงฝากถ้อยคำข้ามขอบเมฆไปหา ด้วยอยากรู้ว่าเธอเป็นสุขไหม ห่มความรักด้วยแสงจันทร์ ห่มความฝันด้วยแสงดาว
อากาศดีมาก แทบไม่อยากนอนตื่นเลยล่ะค่ะ
ในยามที่หัวใจเรา
เย็นสบาย ไม่ต้องพึ่งแอร์
แยกทางเพราะต่างจุดหมา
ธรรมชาติล้วนๆ แต่ก็ต้องรีบตื่นนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้เราพลาด
ย ฉันไม่มีเธอ
จากการดูทะเลหมอกค่ะ เพราะว่าถ้าตื่นไม่ทันแล้ว
ฉันก็
พลาดแน่ๆเสียดายแย่เลยค่ะ
ไม่เคยมีใคร ยังเก็บความรักเอาไว้ เพื่อคอยเธอที่ปลายรุ้งนั้น
พอช่วงสายๆหน่อย พี่อึ่งเจ้าของรีสอร์ทก็ได้นำกาแฟท้องถิ่น
ดังทานตะวันศรัทธาตะวันชั้น
มาให้เราได้ลองชิมกันค่ะ พร้อมกับเครื่องดริปกาแฟเก๋ๆ
ใด ความฝันในใจ
คนดริป หมุนไป
ของเราก็ไม่ต่างกัน
กระติกใจ อยากจะได้ไปลองไว้ที่บ้าน
จากในความจริงเพื่อสิงสู่ในความฝัน
สักเครื่องสองเครื่อง ถือว่าได้ความรู้เยอะเลยล่ะค่ะ
ที่เรามีกัน
สิ่งที่เราไม่เคยรู้
และกันเป็นกำลังใจ
ไม่เคยเห็นมาก่อน เราก็ได้มารู้มาเห็นที่นี่ พี่อึ่งเจ้าของโฮมสเตย์ก็ได้เล่าถึงประวัติของกาแฟให้เราฟัง และวิธีการชงกาแฟ รวมทั้งวิธีการเลือกกินกาแฟ ว่าจะต้องการกินเข้มกินน้อยหรือกินปานกลาง ที่นี่เขาจะมีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์เลยล่ะค่ะ
รักด้วย
และก็จะมีเมล็ดกาแฟคั่วสดขายด้วยนะคะ
ห่มความฝันด้วยแสงดาว
หากสนใจ พี่เขาก็มีบริการส่งทางไปรษณีย์ด้วยค่ะ
ในยามที่ หัวใจเรา แยกทางเพราะต่างจุดหมาย เมื่อฉันไม่มีเธอ ฉันก็ไม่เคยมีใคร ยังเก็บความรักเอาไว้ เพื่อคอยเธอที่ปลายรุ้งนั้น ยังเก็บความรักเอาไว้ เพื่อคอยเธอที่ปลายรุ้งนั้น เหนื่อยหน่อยนะคนดี รับหน้าที่ยิ่งใหญ่ แบกครอบครัวไว้ ชูให้พ้นความจน นานวันไม่เคยท้อ เกินรอไม่เคยบ่น ทนอีกไม่กี่ฝน เราคงได้มีกิน ที่ผ่านมานั้น คืนวันแสนอบอุ่น ถึงแม้จะนอนหนุน ได้เพียงหมอนขึ้นรา เสื้อผ้าเก่าซ้ำๆ ไม่มีแหวนนาฬิกา ไม่เคยหมดศรัทธา ยังซึ้งเหมือนเดิม อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งท้อ แค่เธอเดินต่อ ต้องไปถึงจุดหมาย อย่าท้อใจนะ อย่าท้อใจ ฉันรู้เธอทำได้
ส่วนอาหารเช้าของพี่เขา
ไม่เป็นไร ฉันรอ
ก็จัดเต็มจริงๆค่ะ มีทั้งน้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ ข้าวต้มมาเป็นหม้อๆเลยค่ะ
พร้อมเป็นกำลังใจ
ไข่ลวก
แม้ต้องใช้เวลา
ขนมอีกเยอะแยะมากมาย
ทั้งหมด ที่เหลือจนสิ้นลมหายใจ
ผลไม้ เลือกกินกันเต็มที่ตามใจชอบเลยค่ะ
ฉันฝากทั้งชีวิต อุทิศทั้งหัวใจ ให้เธอดูแลไว้ตั้งแต่วัน
เสร็จจากทริปนี้ ทิ้งไว้คือความประทับใจของพี่ๆเจ้าของโฮมสเตย์พร้อมกับความคิดถึงที่อยากจะกลับไปอีกครั้ง ดอยสกาด ไปทีไร คิดว่าทุกคนก็ต้องติดใจ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ หรือบรรยากาศ อากาศที่นี่ ต้องได้ไปอีกค่ะ
อย่าเพิ่ง
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับเพจเที่ยวตาม Style ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หากมีโอกาส คิดว่าจะต้องกลับมาที่นี่แน่ ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ